สวัสดีค่ะ จูนโกะมอมอยค่ะ วันนี้นะคะจะพามากิน Fish and Chip นะคะที่เมือง Tauranga ค่ะ ก็ร้านนี้ค่ะได้ยินคนเขาพูดกันมาเยอะแล้วว่าเป็นร้านที่มี Fish and Chip ที่อร่อย เพราะว่ามันเป็นร้าน Fish and Chip ที่อยู่ในตลาดปลาค่ะ แล้วก็จูนไม่เคยมาเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไง แล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบ stun เรื่องวิวมากๆเลยแหละ เดี๋ยวจูนจะถ่ายให้ดูรอบๆว่าวิวที่นี่คือแบบว่า เฮ้ยสวยมากๆค่ะ แล้วก็น่าจะเป็นร้าน Fish and Chip เนาะที่ประมาณว่า อาจจะเป็น Fish and Chip ราคาหลักร้อย แต่ว่าวิวหลักล้านค่ะ มาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ สามารถที่จะแบบเอามานั่งทานข้างนอกได้ นี่ Fresh Fish Market ก่อนที่จะเข้าไปนะคะ ตอนนี้เป็นมาตรการล็อกดาวน์เลเวล 2 ค่ะ ที่เมือง Tauranga นะคะ ก็จะต้องมีการสแกน QR code กันทุกคนก่อนที่จะเข้าไปค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไง อ๋อ ต้องต่อคิว เราต้องต่อคิวเพื่อที่จะเข้าไปจองปลาข้างในค่ะ นี่ ไม่รู้สิ เดี๋ยวต้องถามเขา อ๋อ นี่ไงเข้าทางนี้ ลองเดินเข้าทางนี้ Is we have take a queue here?
You just go and stand on the line, yeah,
Oh, okay.
and you choose your fish or whatever you want.
Oh, thank you.
Yeah.
And you are waiting for your fish, right?
Yeah, mine's you go in, yeah.
Oh, thank you. ค่ะโอ้โห มีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ สมชื่อตลาดไฟ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นราคานะคะ เรามาดูปลาอีกรอบนึงว่ามีปลาอะไรบ้าง จูนชอบกิน snapper ซาลากิ กระโคนมีแล้วก็มีซีฟู้ดก็มีนะ Thank you very much. สั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวรอดูนะคะว่าปลาที่สั่งเนี่ยจะเป็นแบบขนาดไหน ใหญ่ขนาดไหนค่ะ ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่าไงเสียงอะไรมากออกมาข้างนอกดีกว่า ก็เขาบอกว่าให้รอปลาข้างนอกค่ะ ก็เมื่อกี้จูนเข้าไปสั่งปลานะคะ ก็สั่งเป็น snapper 2ชิ้น แล้วก็สั่งเป็นปลาที่เขาจะเหมือนมีปลาเป็นปลาจะประจำวันน่ะเนาะ อีกชิ้นหนึ่งแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีบาร์บีคิว1ไม้ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง น่ากินขนาดไหน ก็พี่ก๊อฟนะคะ บอกจนว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่แบบเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเป็นตำนานเลยนะ ใช้คำว่าตำนาน <laughs> เพราะว่าเป็นร้านปลา Fish and Chip ที่อร่อย แล้วปลาก็สด เพราะด้วยความที่ว่าเขาเป็นตลาดปลา ก็มีปลาให้เลือกเยอะมากๆเลย อย่างที่จูนแบบว่าถ่ายคลิปไปให้ดูเมื่อกี้นะคะ จะได้เห็นเลยว่าโหมันมีปลาให้เลือกเยอะมาก เพราะโดยปกติแล้วเนี่ย เวลาเรามากิน Fish and Chip ที่นิวซีแลนด์นะคะ เขาก็จะมีปลาให้เลือกแค่ไม่กี่อย่าง แล้วเราก็จะไม่ได้เห็นปลาสดๆเหมือนที่นี่ จูนมองว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นจุดเด่น ของร้าน Fish and Chip ที่นี่ค่ะ Fish and Chip ที่นิวซีแลนด์เนี่ยถือว่าเป็นอาหารยอดฮิตเลยนะ ก็คือเหมือนจะบอกว่าอาหารประจำชาติก็ไม่ได้ แต่จะบอกเลยว่าใครก็ตามที่เคยมาที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยจะต้องเคยกินแล้วก็ต้องเคยเห็นร้าน Fish and Chip เนี่ยทั่วประเทศนิวซีแลนด์เลยค่ะ ระหว่างนี้คือจูนก็นั่งรอเนาะนั่งรอออเดอร์ที่สั่งแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมีสายตากดดัน ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า คือแบบนกเต็มเลยอะน้ำฝนบอกว่าอย่าให้อาหารเด็ดขาด เพราะถ้าให้อาหารปุ๊บเราจะกลายเป็นจุดสนใจ มันจะพุ่งตรงมาที่เรา <laughs> ก็รู้สึกว่ามีสายตากดดันเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวรออาหาร เดี๋ยวพออาหารได้แล้วจะถ่ายให้ดูว่าแบบหน้าตามันจะน่ากินขนาดไหน เพราะจูนเห็นคนที่เขาได้กันแล้ว คือแบบ น่ากินกันทุกคนเลยอะ คือเป็นอะไรที่แบบว่ายังไม่เคยเห็น Fish and Chip อะไรที่มันดูน่ากินและอลังการเท่าที่นี่มาก่อนเลยค่ะ ระหว่างที่นั่งรอเนี่ยก็เห็นคนเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆเลยนะ คือแบบนี่ขนาดเป็นวันธรรมดานะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่แบบน่าจะเป็นช่วงที่คนทำงานน่ะยังเยอะเลยนะ คิดว่าเสาร์อาทิตย์ต้องคนแน่นมากๆค่ะ
นี่คือเซต Fish and Chip มีปลากุ้งปลาหมึกวง chip ใหญ่มากจริงๆอยากให้ทุกคนมาลองนะครับ แต่
ปลาหมึกน่ากินมาก
ว่ากระดาษนี้กินไม่ได้นะครับ กระดาษนี้กินไม่ได้จริง
Where is my ketchup อ่ะ อ้าว โอเคได้แล้วนะคะ Fish and Chip ที่จูนสั่งค่ะ โอ้ไปแล้วไปที่โต๊ะกันดีกว่า ก็จูนสั่ง fish 3 ชิ้นนะคะ แล้วก็มี chips แล้วก็มีเป็นเหมือนเป็นบาร์บีคิวอีกไม้หนึ่ง พี่กอล์ฟเอาน้ำมาให้อ๋อ
ขอบคุณครับ
มา กินกันดีกว่า
นี่มันจะโยกไหม ไม่อะ
ทาทาซอสเราอยู่ไหนอะ
มันโยก
โอเคค่ะ ก็อิ่มมากๆกับ Fish and Chip โหอย่างที่เห็นในคลิปคือแบบถาดมันใหญ่มากๆเลยเนาะซึ่ง คิดว่าเกิดใครนะคะ มาเที่ยวที่เมืองนี้นะ อยากจะให้แวะมากิน Fish and Chip ที่ร้านนี้เลยค่ะ อยากจะบอกว่าไม่ผิดหวังตัวแป้งเนี่ยเขามีการแบบว่าปรุงรสด้วยนะ ไม่ใช่แค่เอาปลาไปจุ่มกับแป้งแล้วทอดตัวแป้งก็มีความอร่อย แล้วก็มีความกรอบมากๆด้วยค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าใครมาเที่ยวเมืองนี้ก็คืออยากจะชวนให้ลองมาทาน Fish and Chip ที่ร้านนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จูนจะพาไปเที่ยวไปกินไปช็อปไปชิมอะไรที่ไหนอะไรยังไงนะคะ หรือจะมาเมาส์มอยเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน เกี่ยวเรื่องการใช้ชีวิตที่นิวซีแลนด์ยังไง ก็ขอฝากเพื่อนนะคะ ติดตามรับชมแล้วก็กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้จูนทำคลิปด้วยค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย